จากการไปตรวจสอบนะครับว่าทำไมถึงเราไม่สามารถที่จะจัดปุ่มให้ไปอยู่ในจุดที่อยู่ด้านขวาได้นะครับ ซึ่งทั้งส่วนในของเว็บไซต์ W3 School นะครับ ก็ลองตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีครับ ก็มันก็จัดได้เป็นลักษณะที่เอาไปอยู่ทางด้านขวาทั้งหมดนะครับ แต่ที่เท่าที่เจอก็คืออยู่ใน Bootstrap 5 นะครับ ใน Bootstrap 4 ในที่นี้เห็นมีในจุดที่เป็น Center นะครับ จุดที่เป็น Justify Content Center ซึ่งอาจจะต้องไปกำหนดที่ในจุด nav เลยนะครับ Center ที่เดียว ส่วนใน Bootstrap เวอร์ชัน5 นะครับ ก็สามารถจัดให้เมนูนั้นอยู่ตรงกลางได้นะครับ แล้วก็ชิดข้างขวาได้ โดยใช้ตัว class justify content end นะครับ ซึ่งก็คิดว่าจะไปทั้งเซตนะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง justify content end ใส่ไปใน nav ตัวนี้กันครับ justify content end อ่ะโอเค ของเขาจะกำหนดที่ UL นะครับ เดี๋ยวผมไปลองกำหนดที่ UL ดูก่อนว่ามันสามารถไปได้เหมือนกับเวอร์ชัน5ไหม แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับ มันก็ด่านนี้ float ไม่มีครับ float ลองเช็คแล้วไปไม่ได้นะครับผมลองเช็คจากตัว float แล้วว่ามันไม่ไปอ่ะอันนี้เราก็ต้องไปเติมสไตล์เนาะ style style เท่ากับ อุ้ย เปลี่ยนอันนี้ไปเลย F F L F F L O T อ๋อต้องสไตล์มันครับ style เท่ากับฟันหนู F L O A T colon right อ่ะโอเค อันนี้ฮะ สั่งให้ li ไปอยู่ชิดขวาครับ ผลปรากฏว่าตัว li ไม่ไปครับ นี่ไอคอนไม่ไปครับ แสดงว่ามันก็ใช้ไม่ได้ครับตัวนี้ อ่ะ ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เราเช็คแล้วว่ามันสามารถ justify content ได้ครับ justify ขีด content ขีด end ครับ ถ้าไปขวาเนาะ อันนี้อยู่ในเวอร์ชัน5 ครับ แต่ไม่แน่ใจเวอร์ชัน4ใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้อาจจะต้อง โอเคครับ สรุปว่ามันไม่ไปครับ justify content end เดี๋ยวลอง center ดูครับ อันนี้ในเวอร์ชัน4 มีคำว่า center ครับ justify center โอ้ก็ไม่ไปอีกครับท่านี้ report user อ่ะ ซึ่งอยู่ใน nav เรียกไปแล้วนะครับ แต่ว่าในนี้มีการแจ้งว่าเท่าที่ผมตรวจสอบนะครับ justify center ในเวอร์ชัน4 มี justify content center ครับ อ๋อ อันนี้ไปใส่ที่ใน nav เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนิดนึงครับ Justify content center ใส่ที่ nav โอ้ขอโทษไปหมดเลย เอาแค่ส่วนนี้นะครับ cut ไปครับ แล้วก็ไปใส่ที่ nav ไปใส่ที่ nav ปุ๊บ save ให้เรียบร้อยนะครับ เรามาเช็คกันดูว่ามันไปไม่ไปนะครับ refresh โอเคครับ ถ้า justify center อย่างนี้ยังพอไปได้นะครับ ถ้าดูแล้วถ้าชิดซ้ายกับอยู่ตรงนี้ ผมว่าอยู่ตรงนี้อาจจะดูดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับ มีออกจากระบบมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมชื่อผู้ใช้เข้าไปนะครับ ชื่อผู้ใช้เข้าไปนะครับ ในจุดก่อนหน้าออกจากระบบนะครับ เราก็เอาง่ายๆเลยก็คือเพิ่ม item มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่ม item มาอีกตัวหนึ่ง Ctrl C Ctrl V Enter ครับ ชื่อผู้ใช้ครับ ถ้าเราอยากได้ชื่อผู้ใช้เข้ามาด้วยนะครับ เราก็จริงๆ เราอาจจะปรับเป็น drop down ก็ได้นะครับ drop down item ก็ได้ มีชื่อผู้ใช้แล้วก็ปุ่มออกจากระบบนะครับ เดี๋ยวเราปรับเป็น drop down ก็ได้ครับปึ๊บ เราอาจจะคัดลอกชุดนี้มาครับ li nav drop down ครับ แบบนี้ copy โอเคครับ อันนี้เราอาจจะคอมเมนต์ไว้ก่อนอย่างนี้ครับ enter คอมเมนต์ไว้ก่อนฟึบได้รู้ว่าเป็น drop down ของตัวที่เป็นผู้ใช้นะครับ ตรงนี้เราก็จับนะครับ ชื่อมาใส่ได้เลย จับชื่อมาใส่ได้เลย ก็เปิดแท็ก PHP ครับ แล้วก็ echo ไปนะครับ แล้วก็ปิดแท็ก PHP แบบนี้นะครับ ซึ่งในตัวนี้เราสามารถนำมาใช้ได้จากตรงนี้เลยครับ เพราะว่าไฟล์นี้จะถูกเรียกไปใช้โดยแต่ละจุดแต่ละจุดใช่ไหมครับ เราก็ไป echo ตัวชื่อ user ที่เป็นตัวแปร session ได้เลยครับตัวนี้ Ctrl C ครับ แล้วก็มาไว้ในนะครับ ในจุดที่เราต้องการครับ อ่ะฟึบ x user เนาะที่เราตั้งไว้ตอนเราทำการล็อกอินครับ เดี๋ยวลองไปดูว่ามันทำการแสดงชื่อเป็นตัวเลือกเลื่อนให้ไหมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปรับเป็นในส่วนของสองรายการเมนูก็คือ profile อ่ะ อันนี้ profile ครับ อันนี้ profile นี้ก็เป็น exit แล้วกันครับ ปรับให้ดูดีหน่อย ครับ นี่ก็เป็นออกจากระบบ โอเค เราปรับเมนูใหม่แล้วกันครับ เอาเป็นตัวเป็น drop down เหมือนกัน ออกจากระบบ โอเคครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่แทน link report จึกๆ โอเค ส่วนในส่วนของโปรไฟล์ครับ ส่วนของโปรไฟล์เราอาจจะยังคง ยังไม่มีตัวโปรไฟล์ยังไม่ได้ทำนะอันนี้เราก็ไปทำในอนาคตนะครับ สามารถทำโปรไฟล์ขึ้นมาแล้วก็สั่งให้ edit แก้ไขได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แทน ครับตัวนี้เราก็อาจจะต้อง เราก็ไม่ใช้ละเราก็คอมเมนต์ไปนะครับ สรุปทำเป็น dropdown น่าจะโอเคกว่า ครับไปลองมาเช็คดูครับว่าได้ชื่อ user มาไหม ครับกลับไปแล้วทำการ refresh หนึ่งครั้งฟึบ ได้ชื่อ user มาแล้ว K9 เราก็จะมีโปรไฟล์แล้วก็ออกจากระบบแบบนี้ได้เลย โอเคครับโปรไฟล์ยังกดยังไม่ไปไหนครับ จนกว่าเราจะไปทำหน้าแสดงผลโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ออกจากระบบนะครับ อันนี้ก็ยังสามารถที่จะคลิกแล้วก็ออกจากระบบได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ ประมาณหนึ่งนะครับ สมบูรณ์ประมาณหนึ่งอันนี้นักเรียนก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับ ครับหลักการที่เราจะไปเรียกโปรไฟล์นะครับ อาจจะทำเป็นลักษณะเดียวกับเพิ่มข้อมูล pop up ขึ้นมาและโชว์ข้อมูลแบบนี้ ก็ได้ครับ แล้วก็ ดึงข้อมูลในส่วนของชื่อผู้ใช้มาแสดงนะครับ หลักการก็คล้ายๆกับตัวแก้ไขอ่ะถ้าเราสังเกตดูครับไฟล์แก้ไขเนี่ยถ้าจะให้ดีเราก็ควรจะต้องมีเมนูขึ้นมาไว้ให้ใช้งานนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะเอาinclude ไฟล์ที่เป็นเมนูเข้าไปเติมใน update user ได้นะครับ เดี๋ยว ปรับให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ไฟล์ update user update user update user ครับ update update ด้านล่างครับ update user ตรงในส่วนของbody ครับ เราก็เอาเมนู เข้าไปเติมครับเอาเติมเหมือน report นี่แหละครับ เราก็ยืม copy มาก็ได้ครับ ที่ฟึบcopy มาฟึบ แล้วก็ไปเติมที่อัปเดตครับ โอเคครับ เป็นอันเรียบร้อย แค่นี้ก็ จะเรียกเมนูเข้ามาอยู่ในไฟล์อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฟึบสวยงามใช้งานได้นะครับ นี่เหมือนเดิมเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ